มืองพวนหรือลาวตะวันออกเฉียงเหนือ ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานและเป็นชื่อเมืองเดิมของลาวพวนในอดีต อยู่ติดกับกำแพงคูน้ำวัดใหม่บ้านนาขุม ตามประวัติที่เล่าสืบต่อกันมานั้น เมืองนี้มีผู้สาวหลายกว่าผู้บ่าวและลาวพวนในอดีต จะตำข้าวด้วยมองตำข้าว หรือที่เรียกว่าครกมอง ซึ่งเป็นครกกระเดื่องขนาดใหญ่ ส่วนหางของมองตำข้าว เพื่อให้ส่วนหัวของมองกระดกขึ้น เมื่อปล่อยเท้า ส่วนหัวของมองก็จะมีสากมองติดอยู่กับส่วนหัว ซึ่งตอกด้วยลิ่มและจะหล่นลงมาถูกเมล็ดข้าวเปลือก ซึ่งอยู่ในครกที่ฝังไว้ตรงหัวมองตรงกับจุดที่สากลงมากระทบพอดี จากการที่เมืองนี้มีผู้สาวหลายคน หางมองหางเดียวมีไม่พอที่จะให้พวกสาวๆใช้เท้าเหยียบหางมองเวลาตำข้าวได้ เพราะพวกสาวพวนจะมาเอาแฮงกันตำข้าวในยามว่างเวียกว่างงานประจำและมีผู้บ่าวมาเล่นสาวด้วย บรรยากาศคงม่วนซ่วน เมื่อมองหางเดียวไม่พอเหยียบจึงมีการทำมองสองหางขึ้นมาใช้ในชุมชน และทำกันหลายครอบครัวในชุมชน จึงเป็นที่มาของชื่อเมืองมองสองหาง ชื่อเดิมของบ้านนาขุม